ถ้าด่าขนาดเนี้ย ผู้บริหารโตโยต้าร้องไห้แล้วไหม อะไรรู้ป่ะเพราะเขาอ่านภาษาไทยไม่ออก เออ คือเรื่องเรื่องมีว่าพวงมาลัยโตโยต้ามันมีปัญหาที่ว่าพวงมาลัยมันมีระยะฟรีเยอะเกิน แต่คนก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่คมเลย เมื่อไปเทียบกับเอ่อมาด้าสองเองอย่างที่เขาขึ้นชื่อ ซึ่งก็ต้องยอมรับตรงๆ เพราะว่าอวยไปก็เท่านั้นเขาไม่ได้ลดค่างวดรถให้นะคะ <laughs> ใครที่เป็นสายมุดสายซิ่ง แล้วคุณมาขับยาริสครอสบอกเลยว่ามันจะไม่ถูกใจคุณ รุ่นนี้จะตอบโจทย์ใครได้บ้าง ต้องไปดูก่อนว่าคุณกำลังหารถแบบไหนอยู่ โจทย์ของการใช้งานของคุณคืออะไร ต้องมีโจทย์ให้ตัวเองก่อน อย่างเช่น เรานะคะ เป็นคนที่ตั้งโจทย์ว่า ขับรถกรุงเทพต่างจังหวัดบ่อยมาก ออกแบบทุกอาทิตย์ อ่ะ นี่คือโจทย์แรก โจทย์ต่อมาคือ ค่าบำรุงรักษา โอเค อยู่ในระยะที่เรารับได้ หรือถูกตามหาอะไหล่ง่าย จ่ายเบี้ยประกัน ค่าน้ำมันเงี้ยประหยัดไหม ตอบโจทย์ไหม อีกเหตุผลหนึ่งเพิ่มเติมก็คือ เรานะคะ เลือกเพราะว่ามันเป็นรถที่เราสามารถใช้ในครอบครัวได้ บ้านเรามีผู้สูงอายุขึ้นลงง่ายสะดวก ไม่ลำบากแข้งขา โอเค ตรงนี้ก็คือจะตอบโจทย์มาก ถ้าถามว่าทำไมเราถึงเลือกคันนี้ไม่เลือกรถไฟฟ้าด้วยงานของเราเองนะคะ ณ ตอนนั้นมันยังไม่สามารถใช้รถไฟฟ้าได้ เพราะว่าเป็นงานที่บางทีต้องออกเดินทางฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการเบิกจ่ายอื่นๆนะคะ ก็รถที่เป็นไฮบริดหรือรถน้ำมันจะตอบโจทย์เรามากกว่า เราจึงเลือก Yaris Cross ฉะนั้นรถทุกยี่ห้อบอกไว้อีกครั้งว่าไม่มียี่ห้อไหนที่จะตอบโจทย์คุณได้ทั้งหมด แต่คุณจะต้องชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย บางยี่ห้อช่วงล่างดีพวงมาลัยคม แต่ในการเข้าศูนย์การหาอะไหล่ต่างๆ คุณอาจจะต้องจ่ายตรงนี้เพิ่มหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งโจทย์ได้ เราก็จะหารถที่ถูกใจตัวเองมากที่สุด Yaris Cross ไม่ใช่รถที่ช่วงล่างแน่น และไม่ใช่รถที่พวงมาลัยคม ต้องบอกไว้ก่อน แต่ถามว่าจากประสบการณ์ที่ขับมาปีกว่านี้ พวงมาลัยเป็นมีปัญหาอะไรไหมบอกเลยว่า ปกติมากจะขับคุณจะหมุนระยะคืนพวงมาลัยอะไรสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเรารับได้นะคะ เออ ก็ต้องเลือกเอาสุดท้ายแล้วใครที่กำลังเล็ง Yaris Cross อยู่ก็อยากให้ทุกคนไปลอง test drive นะคะที่บางนา ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนไปลองเช่ารถที่ตัวเองสนใจแล้วลองใช้มาดูสักวันหนึ่งดู จะได้รู้ว่า เอ๊ะ มันตอบโจทย์การใช้งานเราไหมอะไรเงี้ย เราชอบไม่ชอบตรงเนี้ย มันจะตอบทุกคนได้ทุกคน เพราะว่าแต่ละคนมีโจทย์ในการใช้รถไม่เท่ากัน วันนี้นะคะ เรานะคะก็มาที่ B Quick และเราก็กำลังจะเอารถไปตั้ง tow in นะคะ พอตั้งแล้วพวงมาลัยมันจะดีขึ้นมาก มันจะเป็นยังไงนะคะ ตามดูคลิปต่อไป